ผัดเปรี้ยวหวานไก่ค่ะผัดเปรี้ยวหวานไก่มีสับปะรดเป็นตัวสำคัญเลยนะคะสำหรับผัดเปรี้ยวหวานค่ะ <coughs> วันนี้ยาวนิดนึงค่ะเพราะว่าส่วนผสมเนี่ยเยอะมากๆค่ะ ระหว่างนี้เราจะเปิดไฟรอไว้ก่อนนะคะรอไว้ก่อนค่ะ ดูก่อนนะคะว่าส่วนผสมมีอะไรบ้างนะคะเนื้อไก่ซึ่งเราหมักน้ำมันหอยหน่อยนึงนะคะแล้วก็ใส่พริกไทยด้วยนะน้ำมันหอยสัก ช้อนหรือ2ช้อนก็ได้ค่ะแต่สิ่งสำคัญเวลาผสมจะต้องขยำนะคะขยำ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 มานิดนึงเพื่อให้น้ำมันหอยมันเข้าเนื้อและพริกไทยก็เข้าเนื้อด้วยเพื่อจะได้ดับคาวค่ะดับคาวนะคะแล้วก็มีส่วนผสมสำคัญคือสับปะรดนะคะสับปะรดหวานสับปะรดเปรี้ยวก็ได้ค่ะแต่วันนี้หน่อยใช้สับปะรดหวานซึ่งซื้อจากไร่จินดาพันธ์50นะคะจากราชบุรีค่ะมีความหวานมากๆ6กิโล230 บาทส่งถึงบ้านเลยทีเดียวนะคะ สวัสดีค่ะใครที่เข้ามาแล้วกรุณากดหัวใจนะคะเพราะว่าเมนูการแบ่งปันทำอาหารนี้จะมีจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ 7:15 นะคะจะได้พบกันทุกๆเช้าแล้วก็แชร์เลยนะคะให้ทั่วโลกรู้จักอาหารไทยผัดเปรี้ยวหวานนะคะส่วนผสมสำคัญก็คือที่บอกคือสับปะรด300 กรัมค่ะ เนื้อไก่นะคะเนื้อไก่นี้เท่ากับ500 กรัม และยังมี มะเขือเทศนะคะมะเขือเทศนี้เท่ากับ200 กรัม พริกหวานจะเป็นสีแดงก็ได้สีเขียวก็ได้หรือสีเหลืองก็ได้นะคะทั้งหมดเท่ากับ100 กรัมค่ะ และก็มีแตงกวาด้วยแต่แตงกวาเท่ากับ400 กรัมนะคะแต่ว่าแตงกวาเนี่ยค่ะเวลาผัดแล้วมันจะทำให้อาหารอยู่ไม่ได้นานนะคะวันนี้หน่อยเดนขอโทษไม่ใช้แตงกวานะคะ ใช้เพิ่มที่มะเขือเทศแล้วก็พริกหวานไปและสิ่งสำคัญที่จะทำให้เกิดความอร่อยนะคะคือหัวหอมใหญ่ค่ะ หัวหอมใหญ่นะคะเท่ากับหัวหอมใหญ่เท่ากับเท่าไหร่นะ เท่าไหร่นะเท่าไหร่นะเท่าไหร่ดีนะ200 กรัมเลยค่ะ <laughs> แล้วก็มีซอสมะเขือเทศนะคะซอสมะเขือเทศเท่ากับ4ช้อนโต๊ะเลยและซอสพริก2ช้อนโต๊ะค่ะซอสพริก2ช้อนโต๊ะน้ำปลาก็2ช้อนโต๊ะกระเทียมสับก็2ช้อนโต๊ะนะคะและมีน้ำเท่ากับ ครึ่งถ้วยกับอีกเศษ1/4ถ้วยรวมกันเป็นเศษ3/4ถ้วยหรือ1ถ้วยก็ได้นะคะ และเราก็จะนำแบ่งนะคะเศษ1/4ถ้วยมาผสมกันกับแป้งนะคะ ผสมกับแป้งข้าวโพด2ช้อนโต๊ะนะคะผสมกันเตรียมไว้ก่อนค่ะผสมกันเตรียมไว้เลย ระหว่างนี้รอเตาร้อนนะคะ ขอกดไฟไปเป็นเบอร์ 2ค่ะ กดไฟไปเป็นเบอร์2ดูนะคะ แป้งข้าวโพดผสมน้ำนะคะ คนแบบนี้ไม่ให้มันเป็นเม็ดนะคะ เป็นน้ำเรียบร้อยแล้วเตรียมไว้ค่ะ ขอสวัสดีเพื่อนๆก่อนค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ ขอบคุณค่ะที่กดหัวใจให้ค่ะ FC ทยอยกันเข้ามาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วก็ทุกๆอย่างนะคะ เราจะหั่นในลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ มะเขือเทศก็เป็นอย่างนี้นะคะ เป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมอย่างนี้นะคะ สับปะรดก็เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ แบบนี้ หัวหอมใหญ่ก็เป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ พริกก็เช่นเดียวกันค่ะ เป็นสี่เหลี่ยม เหลี่ยมเหลี่ยมเหมือนกันนะคะ เหลี่ยมเหลี่ยมแหลมแหลมอย่างนี้นะคะ เหมือนกันโอเคกระทะร้อนแล้วค่ะ กระทะร้อนเราจะมีน้ำมันฝาเหลืองนะคะ ที่ใช้สำหรับผัด นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ในส่วนผสมนี้จะมีน้ำตาลประมาณช้อนครึ่งนะคะ แต่ว่าวันนี้สับปะรดที่หน่อยซื้อมาจากไร่จินดาพันธ์มีความหวานมากหน่อยจะใช้เพียงช้อนเดียวค่ะ ดูเอานะคะ แล้วแต่สะดวกในการทำนะคะ พอน้ำมันร้อนนะคะ เราจะใส่กระเทียมลงไปค่ะ กระเทียมสับลงไป ใส่กระเทียมสับลงไปแล้ว ใส่หอมใหญ่เลยค่ะ วันนี้อาจจะต้องเสียน้ำตานิดนึงใช่ไหมคะ เวลาเราผัดหอมใหญ่ค่ะ จะต้องมีน้ำตาไหลแน่ๆ ตอนหั่นก็มีนิดหน่อยแล้วนะคะ ขนาดแช่น้ำแล้วนะคะ ยังจะไหลนิดหน่อยเลยค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ เป็นการระบายน้ำตาออกจากท่อน้ำตานะ ไม่ให้มันอุดตันไงคะ ใครชอบรับประทานผัดเปรี้ยวหวานอย่าลืมกด1กด1นะคะ ตอนนี้หน่อยใช้หม้อมินินะคะ หม้อมินิเบอร์-2 ขีด ซื้อจากห้าง moomall ของหน่อยนะคะ ห้าง moomall เป็นแอปพลิเคชัน ห้างสรรพสินค้าออนไลน์ในมือถือของทุกๆท่านค่ะ สามารถโหลดนะคะ โหลดจาก Play Store ก็ได้ App Store ก็ได้ค่ะ โหลดฟรีๆนะคะ ไม่ได้เสียสตางค์อะไรเลย โหลดเข้ามาแล้วก็ใส่รหัสของหน่อย เป็นภาษาอังกฤษตัวเล็ก J แล้วก็ M แล้วก็000 แล้วก็2 แล้วก็4 ค่ะ พอใส่ลงไปแล้วเนี่ยนะ เขาก็ให้ขอ OTP ตามปกติ แล้วก็พอเข้าไปในแอปนะคะ เราจะเห็นหน้าหลักนะคะ มีสินค้าสไลด์ขึ้นลงได้หมดเลยนะคะ มีสินค้า มากมายถึง 5,000 กว่ารายการนะคะ แล้วก็กดเข้าไปที่หน้าหลักตรงด้านบนนะคะจะมีอาคารสีเหลือง หลังคาสีขาวๆดำๆเขียนว่า e-voucher นะคะ พอกดเข้าไปจะเห็นเป็นร้านค้าเลยค่ะ ร้านค้ามากกว่า 1,000 ร้านค้านะคะ และยังมีแบรนด์ดังๆอีก 60 กว่าแบรนด์ รวมทั้งมีแอปพลิเคชันอยู่ด้วย คือ Lazada และ Food Panda แล้วก็ Happy Fresh ด้วย Villa Market นะคะ ถ้าใครที่ชอบที่จะช็อปนะคะช็อป Lazada Food Panda อยู่แล้วตามปกติอยู่แล้วนะคะ ตอนนี้คุณก็ช็อปได้อยู่แหละ แล้วคุณก็ได้สินค้าใช่ไหม แต่ว่าคุณอย่าพึ่งนะ คุณไปดูก่อนว่าสินค้าที่คุณต้องการคืออะไรราคาเท่าไหร่ แล้วโหลด moomall เลยค่ะ เพราะว่า Lazada เนี่ยเขาได้ มีคูปองของเขาและ Food Panda ด้วยนะ อยู่ในแอปพลิเคชัน moomall ทำให้คุณเนี่ย ซื้อคูปองแล้วมีสิทธิ์จะได้ส่วนลดในอนาคตด้วยนะคะ ซื้อคูปองจะได้คะแนนสะสม ซื้อคูปองเพื่อจะเอาโค้ดรหัสของคูปองเนี่ยไปใส่ในรหัสส่วนลดของ Lazada ตอนชำระเงินนะคะ พอคุณซื้อไปเรื่อยๆ สมมติว่าคุณโหลดวันนี้เป็นวันที่1นะคะ ของการโหลดเข้าไปในแอปเนี่ย เราจะนับเป็นวันที่1ถ้าคุณมองสินค้าไปเรื่อยๆ สินค้าไปเรื่อยๆ ซื้อเองหรือซื้อให้คนอื่นก็ตาม คะแนนที่สะสมนั้นจะเป็นของคุณ ถ้าเมื่อไหร่ที่คะแนนสะสม ได้ถึง 250 คะแนนแล้วแล้วก็ คุณจะได้สิทธิ์นั้นทันที แต่จะต้องภายใน 30 วันนะคะ นับจากวันที่คุณโหลดมาอย่าเกินนะคะ ถ้าเกินต้องเริ่มต้นใหม่ค่ะ ถ้าสมมุติเกินแล้วยังไม่ถึง 250 ก็เริ่มต้นนับใหม่นะคะ นับ 250 กันใหม่ ภายใน 30 วันต่อไปนั่นเองนะคะ ได้สิทธิ์อะไร ได้สิทธิ์ในการแชร์ลิงก์สินค้า ตอนนี้หอมแล้วนะคะ หน่อยขอใส่ไก่ค่ะ แชร์ลิงก์สินค้าออกไป หรือแชร์ลิงก์รหัสแนะนำของคุณออกไปนะคะ หรือแชร์สินค้าแบบเป็น sale page ก็ได้ค่ะ ดูสิคะ มันสามารถทำได้ประโยชน์ทุกๆทางเลยค่ะ ทำให้คุณเนี่ย เป็น มีโอกาสนะคะ พอคุณ ได้ถึง 250 คะแนนภายใน 30 วันแรกปั๊บ คุณจะมีสิทธิ์คือเป็นสมาชิกนะคะ ซึ่งเราเรียกว่า Pacer สมาชิก Pacer ก็หมายถึงว่าสมาชิกที่จะต้อง มีการใช้เองหรือไม่ใช้เอง แต่จะต้องบอกต่อให้เพื่อนๆนะคะ มาช่วยกันใช้ เพราะว่าทุกๆคนนะคะ มีรายจ่ายอยู่แล้วที่จะต้องจ่ายในบ้านของตัวเองใช่ไหมคะ พอจ่ายแล้วยังไงอ่ะ จ่ายไปก็ได้แต่สินค้ามาใช่ไหมคะ ก็แค่นั้น แต่ว่าที่นี่ค่ะจ่ายแล้วจะได้สิทธิ์ใช่ไหมสิทธิ์ในการเป็นหุ้นส่วนนะคะเป็นหุ้นส่วนในทุกสินค้าและการบริการที่คุณซื้อหรือคุณใช้เนี่ยนะคะโดยเขาจะแบ่งค่าการตลาดหรือค่าโฆษณานะคะ มาให้กับคุณคิดดูสิคะมีใครให้กับเราได้อย่างนี้บ้างคุณได้สิทธิ์ที่จะเป็นทั่วไปหมดเลยนะปกติแล้วเราอยากจะได้สิทธิ์อะไรสักอย่างเราต้องไปซื้อแฟรนไชส์ของเขาใช่ไหมคะแต่นี่ไม่ต้องเลยเนี่ยเพียงแต่เนี่ยคุณมาช็อปมาใช้มาแชร์เนี่ยนะคะแล้วคุณก็จะได้สิทธิ์นั้นทันทีตลอดชีวิตด้วยค่ะตลอดชีวิต หรือเพื่อจะได้เป็นรายได้ของคุณในการที่จะหารายได้ลดค่าใช้จ่ายจากการซื้อใช้ของมารับประทานในบ้านแล้วใช่ไหม ขอโทษนะคะขอใส่ก่อนนะคะ ใส่น้ำไปอีกนิดนึง แล้วเราก็ใส่พริกเลยค่ะพริกหวาน ใส่พริกหวานนะคะตัวที่ จะสุกช้าหน่อยนะคะ พริกหวาน เสร็จแล้วก็จะใส่มะเขือเทศวันนี้จะต้องล้นหม้อแน่ๆค่ะเพื่อนๆใครเข้ามาแล้ววันนี้เป็นเมนูผัดเปรี้ยวหวานไก่นะคะ ผัดเปรี้ยวหวานไก่ค่ะเยอะเลยค่ะวันนี้เยอะเต็มเลยค่ะเต็ม ใส่มะเขือเทศเลยค่ะ เต็มหม้อแล้วค่ะล้นแน่ๆค่ะล้นแน่ๆวันนี้ล้นแน่ๆค่ะ เดี๋ยวน้ำในมะเขือเทศกับหัวหอมแล้วก็ พริกหวานก็จะออกมานะคะ สำหรับสับปะรดนั้นใส่ทีหลังเลยค่ะ วันนี้ผัดนานนิดนึงจึงจะมีเวลาคุยกับเพื่อนๆนะคะได้แบ่งปันความรู้ค่ะว่าวันนี้นอกจากจะได้ความรู้จากการทำผัดเปรี้ยวหวานไก่แล้วยังได้ความรู้จากการมีสิทธิ์ที่จะได้เป็น เจ้าของห้างmoomallเลยนะคะมีสิทธิ์ในการจะได้รับค่าลิขสิทธิ์ค่าการตลาดหรือค่าโฆษณาประชาสัมพันธ์บอกต่อเพื่อนๆนั่นเองค่ะ ดีไหมคะ ปกติแล้วเราอยู่บ้านเฉยๆอ่ะโอ้โหหรือทำงานก็ได้นะคะมีเพื่อนที่ทำงานนะก็บอกต่อบอกต่อไปใช่ไหมคะใช้ดีบอกต่อหรือว่าเห็นว่าเพื่อนที่ทำงานต้องการอะไรนะคะเราก็หยิบสินค้านั้นออกไปให้เขาดูหยิบด้วยวิธีไหนนะถ้าคุณยังไม่ได้เป็นสมาชิกคุณก็แคปหน้าจอสินค้าแล้วก็คุณสมบัติของสินค้านะคะออกไปให้กับเพื่อนๆของคุณนะทางไลน์หรือทางโซเชียลมีเดียที่คุณมีอยู่นะคะเสร็จแล้วพอเขาสนใจจะซื้อใช่ไหมก็ให้เขาโอนสตางค์มาให้คุณเลยแล้วคุณก็กดเข้าซื้อในระบบของห้างmoomallนี้คุณก็จะได้รับคะแนนสะสมของสินค้านั้นเป็นของตัวเองค่ะดีไหมคะและใส่ที่อยู่ของเพื่อนๆไปคุณไม่ต้องทำอะไรแค่ใช้นิ้วสไลด์สไลด์สไลด์คีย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 ์แล้วห้างmoomallเขาก็ส่งสินค้าไปให้เพื่อนของคุณค่ะหรือคุณที่คนรู้จักอะค่ะ สะดวกมากมายเลย ไม่ต้องลงทุนแล้วนะที่หน่อยพูดนี่นะ แบบไม่ต้องลงทุนเริ่มต้นด้วย0 บาทนะคะ แต่สามารถจะทำรายได้ให้กับคุณได้อะค่ะ การสะสมคะแนนนะคะที่หน่อยบอก 250 คะแนนนั้น จะต้องนับตั้งแต่วันแรกที่โหลดแอปพลิเคชันนี้จาก Play Store หรือ App Store ชื่อว่า moomall M O O M A L L นะคะ โหลดเข้ามาเลยค่ะ พอโหลดเข้ามาเรานับวันที่โหลดวันแรกเป็นวันที่ 1 นะคะ สินค้ามีมากมายเลยค่ะ ตั้งแต่แพมเพิร์สนะคะ แพมเพิร์สแมสนะคะ ไปจนถึงมือถือเลยค่ะ ไม่ต้องกังวลนะคะ ถ้าคุณอยากจะได้สินค้าไหนแล้วหาไม่เจอ คุณก็ไปดูใน Lazada ใน Food Panda ที่ยิ่ง Food Panda เขาเชื่อมต่อกับสารพัดห้างเลยใช่ไหม และของเราก็ยังมีห้างเซ็นทรัลนะคะ ทั้งเครือเลยค่ะ <coughs> มากันทั้งเครือ ใครชอบทานโออิชินะคะ ก็มากันทั้งหมดเลย ทั้งเครือโออิชิก็อยู่ในนี้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวนะคะ หน่อยขอเริ่มปรุงรสนะคะ <coughs> ใส่พริกค่ะ ซอสพริกค่ะ ใส่ซอสพริก เข้าไปให้มันซึมลึกหน่อยนะคะ ก่อนค่ะ หมูเริ่มสุกโทษค่ะ ไก่เริ่มสุกแล้วนะคะ เราจะเห็นลักษณะสุกก็คือสีขาว <coughs> ตอนนี้ทุกอย่างเริ่มน่วมแล้วนะคะ น่วมเราจะใส่สับปะรดลงไปค่ะ เพราะสับปะรดก็จะมีน้ำของมันอีกนะคะ เพิ่มค่ะ ดูสิคะ ล้นหม้อแล้วค่ะ วันนี้ล้นหม้อค่ะ ล้นหม้อ ใครชอบทานกดหนึ่งหรือยังคะ ไหนขอดูสิคะว่าใครชอบทานบ้าง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณบอมแบม FC ประจำเลยค่ะ คุณนุชเกษตรสุดา สวัสดีค่ะ FC มากันแล้วค่ะ วันนี้เป็นเมนู ผัดเปรี้ยวหวานค่ะ เนื่องจากช่วงนี้นะคะ หน่อยได้ช็อปใช่ไหมคะ สับปะรดจากไร่จินดาพันธ์หมูจินดาพันธ์50นะคะ จากราชบุรีค่ะ ซึ่งมีความสับปะรดที่มีความหวานค่ะ หวาน หวานแล้วก็เปลือกบางมากๆค่ะ เปลือกบางมากๆ เต็มแล้วค่ะ เต็มเลย เต็มหม้อแล้วค่ะ ตอนนี้มันกำลังเริ่มน่วมลงไปเรื่อยๆนะคะ เริ่มน่วมกันลงไปค่ะ ปล่อยให้น่วมนิดนึงนะคะ น้ำตาลนะคะ น้ำตาลที่เราจะใส่นะคะ จะต้องใส่สุดท้ายเลยนะคะ เพราะว่าเวลาทำอาหารถ้าเราใส่น้ำตาลไปแล้วเนี่ย ทุกๆอย่างในส่วนผสมมันจะนิ่งเลยนะคะ มันจะไม่มีการขยาย จะไม่มีการยุ่ยอะไรแล้ว มันจะหยุดด้วยน้ำตาลนะคะ เพราะฉะนั้นเรายังไม่ใส่ค่ะ ตอนนี้หน่อยจะใส่น้ำปลาก่อนนะคะ น้ำปลา2ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ลงไปก่อนค่ะ ซอสมะเขือเทศอีกสักครู่ถึงจะใส่นะคะ สุดท้ายก็จะเป็นแป้งข้าวโพด ตอนนี้ที่เห็นขาวๆนี่เราใส่แป้งข้าวโพดผสมกับน้ำอยู่นะคะ น้ำค่ะ ซึ่งมันกำลังเริ่มนอนก้น เพราะฉะนั้นเวลาจะใส่เราจะต้องคนอีกครั้งนะคะ เวลาที่เราซื้อสินค้าเข้าบ้านนะคะ เราก็ได้สินค้าที่เราพอใจใช่ไหมคะ แล้วก็ได้ราคาตามที่เราพอใจ แต่ว่าถ้ามาซื้อใน moomall นี้นะคะ สินค้าจะตรงปกค่ะ ตรงปกไม่ต้องกังวล เพราะว่าผู้ที่จะมาจำหน่ายสินค้าที่นี่จะต้องเป็นเจ้าของ ธุรกิจหรือเจ้าของผลิตภัณฑ์ หรือตัวแทนจำหน่ายแต่เพียงผู้เดียวที่อยู่ใน moomall นะคะ ในนี้ยังมี 24 Shopping อีกนะคะ ของ 7-Eleven นะคะ ซึ่งเวลาสั่งแล้วเนี่ยคุณสะดวกมากเลยค่ะ คุณก็เลือกเลยค่ะว่าคุณต้องการจะไปรับที่เซเว่นสาขาไหนนะคะ มันจะมีลิงก์ให้ดูเลยว่าเป็น GPS ดูเลยนะคะ ว่าสาขาไหนที่อยู่ใกล้บ้านแล้วคุณต้องการจะไปรับ หรือคุณอยู่อีกที่หนึ่งแล้วก็สั่งให้ญาติของคุณหรือคุณพ่อคุณแม่ของคุณใช่ไหมคะ ที่อยู่ต่างจังหวัดอีกจังหวัดหนึ่งไปรับได้ง่ายๆเลยค่ะ เพียงแต่คุณก็สั่งเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะดูนะคะว่าพริกนิ่มหรือยัง ถ้าพริกยังไม่นิ่มเราจะเคี่ยวต่ออีกสักนิดนึงค่ะ เริ่มชิมนิดเดียวก่อนนะคะ เริ่มชิมน้ำนิดนึง โอเค เราอย่าทานเค็มมากนะคะ น้ำปลาที่ใส่ไว้เนี่ยคือ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ เหลือเศษนิดหน่อยค่ะ แล้วถ้าสมมุติว่าไม่เค็มจริงๆนะคะ ค่อยไปใส่เกลือนิดๆหน่อยๆก็ได้ค่ะ อย่าทานเค็มมากนะคะ มันจะมีผลกับไตของท่านนะคะ เราจะไม่รู้สึกเลยค่ะ เราจะรู้แต่ความอร่อยใช่ไหม แต่เราจะรู้สึกตอนที่เราเกิดอาการที่จะต้องไปฟอกไตเมื่อนั้นแหละค่ะ ความสำนึกตรงนั้นมันไม่ทันแล้วอะค่ะ มันไม่ทันแล้วนะ เพราะฉะนั้นเราต้องรู้ตัวก่อนนะคะ เริ่มแล้วนะคะ เริ่มน่วมแล้วค่ะ หน่อยจะใส่ซอสมะเขือเทศนะคะ ซึ่งมันจะเพิ่มความเปรี้ยวเข้ามาอีกนะคะ เพิ่มความเปรี้ยว ซอสมะเขือเทศในส่วนนี้ก็จะเป็นเท่ากับ 4 ช้อนโต๊ะนะคะ เนื้อไก่ 500 กรัมนะคะ เนื้อไก่ 500 กรัม ใช้ซอสมะเขือเทศ 4 ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำเต็มเลยค่ะ ทุกอย่างมีน้ำอยู่ในตัวเองหมดเลยนะคะ 75% นะคะ หรือแม้แต่ตัวของเราเองก็มีน้ำอยู่ถึง 75% เช่นเดียวกัน หรือว่าโลกของเรานี่ก็เหมือนกันนะคะ โลกของเรามีแผ่นดินมีน้ำใช่ไหมคะ เหมือนกันเลยค่ะ แปลกมากๆเลยนะคะ ชิมความเปรี้ยวนิดนึงค่ะ โอ้โห ปี๊ดขึ้นมาเลยค่ะ ดีมากๆค่ะ ดีมากๆ ตอนนี้ขอคุยกับเพื่อนๆนิดนึงค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ ดูสิคะว่า อ๋อ อ่าฮะ สักครู่นะคะ ขอดูค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณ สวัสดีค่ะ ว้าว มากันเต็มเลยค่ะ เอาล่ะ คราวนี้หน่อยจะคนครั้งสุดท้ายนะคะ แล้วก็จะใส่น้ำตาลแล้วค่ะ เริ่มน่วมแล้วค่ะ ใส่น้ำตาลลงไปเลยนะคะ คนอีกครั้งหนึ่ง แล้วสุดท้ายก็จะใส่แป้งข้าวโพดค่ะ ถ้าขอมองเวลาหน่อยวันนี้ทำเวลาได้แค่ไหน โอ้โห ทำเวลาถือว่าเร็วค่ะ เร็วใช้ได้ค่ะ เอาละนะคะ แป้งข้าวโพด 2 ช้อนโต๊ะนะคะ ผสมกับน้ำ1 เศษ 1/4 ถ้วยนะคะ คนอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่ามันนอนก้นค่ะ พอคนเสร็จแล้วเราจะเทลงไปเลยค่ะ ขอดูนิดนึง น้ำหมดหรือยัง ให้หมด น้ำให้หมด คนใหม่ คนใหม่ค่ะ คนใหม่ เอาละค่ะ เตรียมใส่แล้วนะคะ เราใส่แป้งข้าวโพดเพราะว่ามันจะทำให้น้ำไม่ใสเหมือนราดหน้านะคะ น้ำมันจะออกขุ่นๆนะคะ จะออกขุ่นๆค่ะ อันนี้เราต้องไม่ให้ติดก้นนะคะ ถ้าติดก้นมันจะมีกลิ่นไหม้นะคะ เอาแล้วนะคะ ดูนะคะ ใส่นะคะ ใส่แล้วต้องขยับเรื่อยๆนะคะ ใส่แล้วขยับค่ะ คนค่ะ คน คน คนให้เข้ากัน ให้เข้ากัน ใส่แล้วขยับ ขยับค่ะ ขยับ ขยับเลย โอเคค่ะ ขยับ ขอโทษนะคะ ทำหกค่ะ เอาละ แล้วก็ขยับไปค่ะ ขยับ เวลาที่เราใส่แป้งข้าวโพดจะเป็นลักษณะข้นนะคะ ไม่ใช่เหนียวแบบใสปิ้งแบบราดหน้าค่ะ โอเค ขอให้อึดใจหน่อยนะคะ นับในใจ1ถึง20 แล้วเราจะปิดไฟกันค่ะ นับในใจไปด้วยเต้นไปด้วยดีไหมคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 ปิดไฟเลยค่ะ ทำอะไรกับไฟฟ้าหน่อยต้องคอยเตือนนะคะต้องมีความระมัดระวังค่ะดึงปลั๊กออกเลยนะคะเพราะยิ่งสูงอายุแบบหน่อยด้วยนะคะโอ้โห ยิ่งรีบๆนะคะสมาธิมันจะไม่นิ่งใช่ไหมคะแล้วก็โอ้เดี๋ยวจะต้องทำนู่นทำนี่ปรากฏออกจากบ้านไปนึกขึ้นมาได้ลืมดึงปลั๊กออกยุ่งเลยใช่ไหมคะแบบนี้ค่ะ เรียบร้อยขอชิมอีกครั้งค่ะ โอ้โห สมใจค่ะสมใจกับการทำ ผัดเปรี้ยวหวานค่ะชื่อของเขาคือผัดเปรี้ยวหวานนะคะร้อนนะคะต้องเอาผ้ารองค่ะ สักครู่ค่ะ ใช้นี่ตักเลยนะคะได้จานโตเลยค่ะวันนี้จานโต น่าทานมากๆค่ะเพื่อนๆค่ะ เนื่องจากมีสับปะรดที่เป็นสีเหลืองแล้วนะคะวันนี้หน่อยก็เลยไม่ได้ใช้พริกเหลืองนะคะ ไม่ได้ใช้พริกสีเหลืองใช้พริกสีเขียวสีแดงนะคะ จานนี้ขนาดจานใหญ่แล้วไม่พอใส่แน่นอนล้นแน่นอนค่ะล้นแน่นอน ใส่แล้วล้นไหมคะ อีกนิดนึงใส่ได้อีกนิดนึงโอ้โห โตเลยชามโตมากๆแล้วค่ะเห็นไหมคะเพื่อนๆน่าทานไหมคะ ชิมอีกครั้งหนึ่งชิมอีกครั้งหนึ่งนะคะที่มี เนื้อด้วยนะเนื้อไก่ด้วยนะคะ เนื้อไก่ยุ่ยดีค่ะ พริกด้วยนะคะพริกหวานด้วยค่ะ ร้อนค่ะร้อนค่ะ ไก่ไม่คาวค่ะใช้ได้ค่ะเวลาขยำน้ำมัน หอยนะคะให้ขยำประมาณสัก5นาทีนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ พริกหวานผัดเปรี้ยวหวานใช้พริกหวานสับปะรดนะคะ หน้าตาก็ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะเพื่อนๆขอบคุณนะคะที่ติดตามนะคะ สวัสดีพบกันใหม่วันจันทร์ถึงศุกร์ 7:15 น.ค่ะ